บทที่ 1046 อนาคตอันเลวร้าย จัดพิมพ์โดยบิก ในขณะนี้ที่เลขที่ 12 กริมโมเพลสซิเรียสถูกทุกคนรายล้อมทันทีที่เขาเดินออกจากสตูดิโอ การออกอากาศเมื่อกี้มันเจ๋งมาก เฟร็ดและจอร์จไม่อายที่จะชมเชยว่า ถ้าฝัดและคางคกได้ยินการออกอากาศคืนนี้ พวกเขาคงจะโกรธมากจนอาเจียนเป็นเลือด ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาจะโกรธมากจนอาเจียนออกมาเป็นเลือดหรือเปล่า แต่ฉันรู้ว่าฝัดจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจับคุณในคุกอัสคาบัน คิงสลีย์เตือน ซิเรียสอย่าเพิ่งวิ่งหนีเร็วๆนี้เพราะเกี่ยวกับเรื่องนั้น ความสัมพันธ์ระหว่าง Defense Express และสถานีเฝ้าระวังของพ่อมดฝัดต้องการมอบค่าหัวให้กับคุณมากกว่าหนึ่งครั้ง นี่ไม่ดีกว่าเหรอ มันแสดงให้เห็นว่าฝัดเป็นแค่คนโง่ที่ทำผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้แฮร์รี่เกลียดคอร์นีเลียส ฝัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรู้ถึงผลที่ตามมาของสิ่งโง่ๆทั้งหมดที่ฝัดทำความประทับใจของเขาที่มีต่อรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ที่เคยใจดีและใจดีได้ลดลงอย่างมาก ตอนนี้เขาเป็นเพียงนักการเมืองจอมปลอม ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึงเรื่องนี้จนกว่าฝัดจะถูกไล่ออก คิงสลีย์ถอนหายใจในใจ จนถึงทุกวันนี้เขายังคงไม่เต็มใจที่จะเชื่อคำทำนายของอัลเบิร์ต เพราะสถานการณ์ในอนาคตเลวร้ายเกินไป ซิเรียส คุณคิดว่าใครจะได้เป็นรัฐมนตรีคนใหม่ เฮอร์ไมโอนี่กังวลกับคำถามนี้มากกว่า หรืออีกนัยหนึ่งเธอถามจริงๆว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คนต่อไปในคำทำนายของอัลเบิร์ต เฮอร์ไมโอนี่รู้สึกว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เมื่อฝัดก้าวลงและมีรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ที่ไม่น่าเชื่อถือปรากฏตัวและต่อต้านดัมเบิลดอร์ต่อไป ทุกอย่างก็จะจบลงจริงๆ สำหรับข้อผิดพลาดในการทำนายของอัลเบิร์ต เฮอร์ไมโอนี่ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย เพราะการทำนายของอัลเบิร์ตนั้นแม่นยำแม้จะไม่ได้ใช้ลูกบอลคริสตัลไม่ต้องพูดถึงผลลัพธ์ที่ทำนายไว้เลย สคริมเจอ ซิเรียสเดินเข้าไปในห้องโถงเตรียมที่จะดื่มบัตเตอร์เบียร์เพื่อดื่ม เขารู้สึกปากแห้งตั้งแต่ออกอากาศ ทำไมไม่อเมเลียโบน ต้องเดินตามคนสองสามคนกลับไปที่ห้องโถง หยิบถังบัตเตอร์เบียร์ขึ้นมาและเติมบัตเตอร์เบียร์ของลูปินและซิเรียส ฉันคิดว่าอเมเลียโบนความเป็นไปได้ที่เอ็นจะเป็นรัฐมนตรีคนใหม่น่าจะสูงกว่านี้นะ เป็นผู้อำนวยการกองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ ฉันก็หวังว่ามันจะเป็นเอมิเลีย โบน คิงสลีย์กระซิบด้วยเหตุผลบางอย่าง จริงๆ แล้วไม่ว่าผู้สมัครคนต่อไปจะเป็นใคร พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ จอร์จแทรกขึ้นมาทันที เว้นแต่ฝัดจะลาออกทันทีรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คนต่อไปคงโชคร้าย เฟร็ดพยักหน้าเห็นด้วย แอนเดอร์สันทำนายอะไรไว้ แมดไอมูดดี้ที่เงียบไปตั้งแต่ตอนนี้ จู่ๆก็ถามถึงคำทำนายของอัลเบิร์ตเขาไม่มั่นใจเท่าซิเรียสแต่ยังคงทัศนคติแบบรอดูไปก่อนแต่เขาก็จะใช้มันเป็นเช่นการอ้างอิงและการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคต แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในการทำนายก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าทุกการทำนายจะแม่นยำ 100% เขาบอกว่ารัฐมนตรีคนต่อไปจะต้องตกเป็นเหยื่อของการล่มสลายของกระทรวงเวทมนต์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากสังเกตเห็นท่าทางของคนอื่น จอร์จก็ยักไหล่และอธิบายว่าเรื่องที่เหลือเราไม่รู้อัลเบิร์ตไม่รู้อย่างละเอียด ดัมเบิลดอร์ไม่รู้เรื่องนี้เหรอ รอนถามอย่างสงสัย ตอนนี้เราทุกคนรู้แล้วดัมเบิลดอร์ก็ต้องรู้ด้วย แมดไอเชื่อว่าดัมเบิลดอร์ต้องรู้คำทำนายในส่วนนี้ด้วย จริงๆแล้วเขากังวลมากกว่าว่าอีกฝ่ายวางแผนจะทำอะไร หากแผนการหลบหนีของผู้เสพความตายเป็นจริงเราควรดำเนินการเพื่อหยุดมันหรือไม่ ทองมองดูคิง กระทรวงเวทมนต์หรือภาคีนกฟีนิกซ์ แฮร์รี่รอนและพวกคุณถึงเวลากลับไปพักผ่อนแล้ว นางวีสลีย์มองทุกคนด้วยเอวของเธอ และพร้อมที่จะขับไล่พวกเขาออกไป เธอไม่อยากให้เด็กคนอื่นได้ยิน และเธอก็ไม่อยากให้พวกเขาเข้าไปยุ่งด้วย แม่ครับ เราโตกันแล้ว เฟร็ดและจอร์จไม่ได้ที่จะบ่น ฉันเป็นแม่ของคุณ นางวีสลีย์ขับรถแฮร์รี่และคนอื่นๆออกจากห้องโถงปิดประตูไม้และไม่ลืมท่องคาถารบกวนประตู หลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วเธอส่งสัญญาณว่าทุกคนสามารถดำเนินการต่อได้ ภายนอกเฟร็ดและจอร์จหยิบหูที่หดได้ออกมาและพยายามแอบฟังบทสนทนาที่อยู่ข้างใน แต่ไม่นานก็พบว่ามีมนต์สะกดอยู่ที่ประตู และทำได้เพียงกลับเข้าไปในห้องด้วยความโกรธเท่านั้น มันไม่มีประโยชน์เลยทองตอนนี้ฝัดกลายเป็นคนสุดโต่งมากแล้ว แม้ว่าคุณจะบอกเขาเรื่องการหลบหนีออกจากคุก เขาก็คงไม่เชื่อคุณเขาจะคิดว่าคุณเป็นคนของดัมเบิลดอร์และไล่คุณออก ฉันเอง ทองพึมพำ เราไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่าผู้เสพความตายกำลังพยายามช่วยนักโทษแห่งอัสคาบันหลบหนี แมดไอส่ายหัว แม้ในสถานการณ์ปกติความน่าจะเป็นที่จะประสบความสำเร็จก็ยังต่ำ ฉันรู้แต่เรายังต้องอยู่ในกระทรวงเวทมนต์ต่อไป ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเว้นเสียแต่ว่าสคริมเจอจะยอมเสี่ยงในการระดมมือปราบมารเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันของอัสคาบัน โอกาสก็ไม่สูงนัก เพราะพ่อมดหลายคนคิดว่าอัสคาบันซิกาบันค่อนข้างปลอดภัย คิงสลีย์ส่ายหัวแล้วพูดว่าถ้าอมีเลียโบนเข้าควบคุมบางทีเธออาจจะทำตามคำแนะนำของดัมเบิลดอร์แต่นี่แทบจะเป็นแค่จินตนาการ คุณไม่สังเกตเหรอ ทำไมอเมเลียโบนถึงไม่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ แต่สครีเอ็มจีวัวเข้ามาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ ตองถามคำถามอีกครั้ง แต่สิ่งที่ได้กลับมากลับเงียบงัน อเมเลียโบนเกือบตายแล้ว ทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้ บางทีเราควรร่วมมือกับเอมิเลีย โบนพี่ชายของเธอก็เป็นสมาชิกของภาคีนกฟีนิกซ์เช่นกัน และครอบครัวของเธอก็เสียชีวิตเนื่องจากผู้เสพความตาย บางที ลูปินจ้องมองไปที่ซิเรียสถามเขาว่าสถานการณ์คือ ฉันเตือนเธอแล้วแต่เอมิเลียโบนยังไม่แน่ใจ เป็นเรื่องยากที่จะโน้มน้าวเธอในบางแง่มุม ซิเรียสถอนหายใจจริงๆ รวมพลังกระทรวงเวทมนต์จะไม่เป็นปัญหา บางทีหลังจากที่เราหนีจากอัสคาบัน เราก็ไปคุยกับเธอได้ ถ้าโชคร้ายจริงๆ เธอถูกโวเดอมอร์ตฆ่ามันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ คิงสลีย์ไม่เห็นด้วยกับการปล่อยให้สคริมเจอเข้าควบคุม แม้ว่าเจ้านายของเขาจะกล้าได้กล้าเสียก็ตาม มือปราบมาร แต่ถ้าเขาได้เป็นรัฐมนตรี สิ่งต่างๆอาจไม่มองโลกในแง่ดีเกินไป พ่อมดบางคนไม่เหมาะที่จะเป็นรัฐมนตรี นั่นไม่ใช่ปัญหา ซิเรียสส่ายหัว ความหมายคืออะไร อัลเบิร์ตเชื่อว่าเอมิเลียโบนอยู่ในรายชื่อที่ต้องสังหารของโวเดอมอร์ต กระทรวงเวทมนต์ก็ไม่สามารถปกป้องความปลอดภัยของเธอได้เลย เว้นเสียแต่ว่าเธอจะซ่อนตัวไว้ ซิเรียสอธิบาย ฉันกล้าพูดได้เลยว่ากระทรวงเวทมนต์กำลังถูกผู้เสพความตายแทงทะลุอย่างแน่นอน แม้ว่าอเมเลียโบนจะได้รับการคุ้มครองโดยมือปราบมารคนอื่น คุณแน่ใจหรือว่าคุณจะไม่ถูกทรยศ ยิ่งกว่านั้นฉันได้พูดคุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วอเมเลีย ตัวละครของโบนอาจจะไม่ปิดบัง แล้วเอมิเลียโบนเกือบตายแน่เหรอ ทองรู้สึกไร้สาระ หลังจากการแหกคุกสิ้นสุดลงเราจะคุยกับอเมเลียโบนเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอ คิงส์ลีย์ไม่มีความมั่นใจในการโน้มน้าวอีกฝ่าย ในความเป็นจริงถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งของเอมิเลียโบนเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองซ่อนตัว มันไม่มีประโยชน์อเมเลียโบนจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหากเธอได้เป็นรัฐมนตรีจริงๆความสงบสุขจอมปลอมที่ฝัชล้างบาปถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และความน่าเชื่อถือของกระทรวงเวทมนต์ของอังกฤษจะต้องประสบกับความเสียหายร้ายแรง เมื่อโวเดอมอร์ตคุกคามชีวิตของทุกคนอย่างจริงจังและจริงจัง ปลอดภัยคุณคิดว่าทุกคนยังมีความไว้วางใจในกระทรวงเวทมนต์มากแค่ไหน ซิเรียสพูดด้วยน้ำเสียงเกือบจะร้อง นี่คือคำพูดของอัลเบิร์ต ทองและคิงสลีย์มองหน้ากันและตกอยู่ในความเงียบชั่วครู่ แม้ว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะยอมรับ แต่นี่คือความจริง อย่าลืมว่าฝัดราดน้ำสกปรกใส่ดัมเบิลดอร์และแฮร์รี่อยู่ตลอดเวลา กระทรวงเวทมนต์เน่าเสียตั้งแต่ต้น นี่คือสาเหตุที่รัฐมนตรีคนต่อไปจะต้องตกเป็นเหยื่ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซิเรียสก็สร้างอนาคตที่เลวร้ายให้กับกระทรวงเช่นกันของเวทมนต์ ดัมเบิลดอร์จะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น นางวีสลีย์พูดอย่างไม่สบายใจ ใช่ดัมเบิลดอร์จะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ในกรณีนั้นคำทำนายของอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันผิด แต่ถ้าคำทำนายของอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันเป็นจริงนั่นหมายความว่า ฉันคิดว่าแม้แต่ดัมเบิลดอร์ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ได้ ซิเรียสค่อนข้างมองโลกในแง่ร้ายเกี่ยวกับอนาคต ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการที่เขาติดต่อกับอัลเบิร์ตอยู่บ่อยครั้ง ถ้าดัมเบิลดอร์ตกลงตามแผนของอัลเบิร์ตในตอนแรก บังคับให้ฝัดลงจากตำแหน่งและผลักเอมิเลีย โบนขึ้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีบางทีสถานการณ์อาจจะควบคุมไม่ได้โดยสิ้นเชิง แต่ตอนนี้ฉันเกรงว่ามันจะสายเกินไป ซิเรียสรู้เรื่องอัลเบิร์ตผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนชอบผจญภัยจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการดึงฝัดลง ข้อเสนอเดิมอาจเป็นโอกาสสุดท้าย หากจะมีการแหกคุกในอัสคาบันเร็วๆนี้เราจะต้องคุยกับดัมเบิลดอร์ แมดไอจิบไวน์จากขวดในมือแล้วหันหลังเดินออกจากห้องโถง ส่วนเอมิเลียโบนลองสิ เพื่อรักษาเธอไว้ให้นานที่สุดเมื่อเธอถูกโวเดอมอร์ตสังหารมันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเราและโลกเวทมนต์ทั้งหมด ซิเรียสสงสัยว่าเอมิเลียโบนจะมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่ เขาจำคำพูดของอัลเบิร์ตได้ คำพูดดีๆไม่สามารถโน้มน้าวคนเลวได้ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ไม่สามารถโน้มน้าวใจได้ อัลเบิร์ตส่วนใหญ่ปล่อยให้เขาตายและยังดูเขาตายด้วยตาของเขาเองด้วยซ้ำ หลังจากพูดคุยกันสั้นๆทุกคนก็กล่าวคำอำลาและจากไปเฟร็ดและจอร์จหยุดบินไว้ที่บันได มีอะไรเหรอ บินถามอย่างระแวดระวัง เรากำลังจะเปิดร้าน จอร์จพูดทันที เรากำลังมองหาร้านค้าที่เหมาะสมในไดอากอนแอลเล เฟร็ดกล่าวเสริม เราสนใจร้านค้าแห่งหนึ่งและหวังว่าคุณจะช่วยเราไปที่นั่นและสอบถามราคาก่อนได้ ฝาแฝดเวสล่าพูดพร้อมกัน คุณได้เงินมาจากไหน บินถามอย่างสงสัย อัลเบิร์ตให้ทุนเริ่มต้นแก่เรา เฟร็ดกล่าวว่า ถ้าราคาไม่แพงมาก คุณสามารถซื้อร้านนั้นได้เลขที่ 93 ตรอกไดแอกอนและถ้าเป็นไปได้ซื้อร้านค้าใกล้เคียงทั้งหมด หรือเช่าร้านนั้น เพราะความโกลาหลที่เกิดจากผู้เสพความตายและชายลึกลับ ฉันคิดว่าราคาจะลดลงจนต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมา จอร์จกล่าว นี่คือคำพูดของอัลเบิร์ต ยังไงก็ตามฉันขอความช่วยเหลือจากคุณ สิ่งนี้ต้องใช้เกลเลียนจำนวนมาก บินค่อนข้างประทับใจกับความมั่งคั่งของอีกฝ่าย ฉันได้ยินมาว่าเขาทำเงินได้มากมายจากการเดิมพันกับตัวเองเพื่อคว้าแชมป์เมื่อครั้งที่แล้ว จอร์จเหลือบมองแล้วพูดว่า ซิเรียสก็ทำเงินได้มากมายเช่นกัน ถ้าพ่อเต็มใจที่จะกดดันมากขึ้นในครั้งที่แล้ว ฉันคิดว่าเราครอบครัวก็ทำเงินได้มากมายเช่นกัน บินตกอยู่ในความเงียบชั่วครู่เขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาจริงๆโอเคไม่มีปัญหาบินเห็นด้วย ยังไงก็เถอะอย่าลืมเก็บเป็นความลับไม่ให้คนอื่นรู้ล่ะจอร์จกล่าว คุณมีแผนจะเปิดร้านหรือเปล่า แฮร์รี่ทั้งสามปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนเลย ใช่แล้วจอร์จพูดสินค้าของเราขายดี ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคางคกจริงๆเฟร็ดพูดด้วยอารมณ์ ตามคำทำนายของอัลเบิร์ตปีหน้าจะเป็นปีที่ขายดีที่สุดจอร์จลดเสียงลงแล้วพูดว่างั้นเราต้องรีบเตรียมตัว ถ้าเราไม่ต้องโปรโมทผลิตภัณฑ์ต่อไปคงไม่มีใครอยากอยู่ในโรงเรียน ถ้าคุณกล้าลาออกจากโรงเรียนแม่ของคุณจะถลกหนังคุณอย่างแน่นอนรอนเตือน คุณสี่คนเปิดร้านเหรอเฮอร์ไมโอนี่ถามอย่างสงสัย อย่างไรก็ตามร้านค้านี้เป็นเพียงชั่วคราวและจะถูกแยกอีกครั้งในอนาคตจอจอพอยักหน้าอัลเบิร์ตมีแผนที่สมบูรณ์แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดร้านตอนนี้ รอนถ้าในอนาคตหางานดีๆไม่ได้บางทีคุณอาจจะไปทำงานในร้านค้าก็ได้จอร์จพูดติดตลกด้วยรอยยิ้มถ้าอย่างนั้นเราจะให้ราคาดีๆแก่คุณ ออกไปซะหางานไม่ได้เลยรอนจ้องไปที่เฟร็ดและจอร์จ ไอ้สองคนนั้นไปไกลเกินไปรอนดูโกรธเล็กน้อย ฉันจำได้ว่าปีนี้มีการให้คำปรึกษาด้านการจ้างงานเฮอร์ไมโอนี่เปลี่ยนหัวข้อแฮร์รี่คุณเคยคิดบ้างไหมว่าในอนาคตคุณจะทำงานประเภทไหน บางทีมาเป็นมือปราบมารเพื่อต่อสู้กับพ่อมดแห่งความมืดแฮร์รี่พูดอย่างลังเล รอนอยู่ไหนเฮอร์ไมโอนี่ถามขณะมองรอน ฉันยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยรอนพูดอย่างลังเลถ้าเป็นไปได้คงจะดีไม่น้อยหากได้เป็นมือปราบมาร คุณอยู่ไหนเฮอร์ไมโอนี่รอนถาม ฉันหวังว่าจะได้เข้าแผนกควบคุมและควบคุมสัตว์วิเศษและช่วยเหลือเอลฟ์ประจำบ้านที่น่าสงสารเหล่านั้นเฮอร์ไมโอนี่พูดถึงแผนการในอนาคตของเธอ คุณยังไม่เลิกอาเจียนอีกเหรอรอนดูแปลกๆนิดหน่อย มันไม่ใช่การอาเจียนแต่เป็นสมาคมสิทธิเอลฟ์ประจำบ้านเฮอร์ไมโอนี่แก้ไขอย่างไม่อดทน ฉันคิดว่าแอนเดอร์สันสามารถโน้มน้าวเธอให้ละทิ้งสิ่งที่ไม่สมจริงเหล่านั้นได้สำเร็จรอนพูดกับแฮร์รี่หลังจากที่เฮอร์ไมโอนี่จากไป ไนท์อบบี้ถูกจ้างโดยอัลเบิร์ตแฮร์รี่พูดทันที แอนเดอร์สันเองก็เป็นคนประหลาดรอนยักไหล่ ดัมเบิลดอร์ไม่ได้ทำอย่างนั้นแฮร์รี่เตือน